สวัสดีค่ะ NutCha DIY นะคะ วันนี้เราจะมาทำหมวกสตรอเบอรี่นะคะ แบบนี้เนาะ ใช้เข็มทิวลิปสีทองนะคะ 4/0 ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยจ้า ค่ะ ขึ้นต้นก็ ขึ้นต้นด้วยห่วงวงกลมนะคะ เราจะถัก single crochet นะคะ หรือว่า 10x เนาะ 10x ลงในห่วงนะคะ เริ่มเลยค่ะ ควักธรรมดา 10 ครั้งนะคะ 1 นะคะ 2 3 4 นะคะ 5 6 7 นะคะ 8 9 นะคะ 10 นะคะ พอครบ 10 แล้วเราก็ดึงนะคะ ดึงห่วงให้ชิดกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แถวแรกนะคะ ค่ะ ต่อไปแถวที่2นะคะ เราก็ C กับหลักแรกก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 C นะคะ ขึ้นโซ่2ค่ะ ต่อไปเราถัก double crochet นะคะ เราจะถัก double crochet 2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ ซึ่งเราจะไม่นับโซ่2ตรงนี้นะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปในหลักเดิมค่ะ 2ครั้งนะคะ หรือลาย F นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ double crochet 2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ หรือว่าลาย F หรือว่าลายพอ1คอนะคะ ถักให้รอบเลยค่ะ จนมาชนด้านนี้นะคะ โอเคค่ะ เราจะได้ทั้งหมด 20F ไม่รวมโซ่นะคะ แล้วเราก็ C นะคะ C กับหลักนี้เลย C ปิดโซ่มาเลยนะคะ โอเค เลื่อนห่วงนะคะ ต่อไปค่ะ ขึ้นโซ่2เนาะ ต่อไปนะคะเราจะถัก 1F นะคะ แล้วก็ V นะคะ V คือการถัก V คือแถวที่2เมื่อเราถักผ่านมานะคะ คือถัก2ค่ะ2ตัวในหลักเดียวกันเราจะแทนด้วย V นะคะ โอเคเริ่มเลยค่ะ แล้วก็ F ในหลักแรก1ครั้งก่อนนะคะ ในช่องเดิมที่เราขึ้นโซ่2นะคะ แล้วก็หลักถัดไปก็ถัก V นะคะ แบบนี้นะ ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1F นะคะ 1F ก็คือ F 1ตัว แล้วก็ 1V ในหลักถัดไปนะคะ เพื่อนๆ โอเค เราจะถัก 1F 1V ทั้งหมดรอบวงนี้นะคะ แล้วกลับมาเจอกันจ้า พอจบแถวเราก็ C นะคะ ต่อไปแถวที่4ค่ะ เราก็โซ่2นะคะ เราก็ถัก 2F นะคะ เดี๋ยวถัก F ในโซ่ใน ช่องโซ่เดิมก่อนนะคะ 1ครั้ง 2ครั้งนะคะ ถัดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก V ค่ะเพื่อนๆ แถวนี้เราจะถัก 2F กับ 1V นะคะ แบบนี้นะคะ 1 2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ V ค่ะ ถัก2ตัวในช่องเดียวกันแล้วเรียกว่า V นะคะ โอเค เราก็ถักแบบนี้ให้รอบเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มา C จุดนี้นะคะ ต่อไปแถวที่5นะคะ เราก็ขึ้น โซ่2ค่ะ 1 2 แถวที่4เรา2 2F แล้วก็ 1V นะคะ แถวนี้เราก็ยังเพิ่มอยู่นะคะ ก็จะเป็น 3F แล้วก็ 1V นะคะ เราก็ใส่ไป3ช่อง 1นะคะ 2 3นะคะ แล้วก็ถัก V 1ครั้ง เพื่อนๆก็ทำจนจบแถวเลยนะคะ 3F 1 2 3นะคะ แล้วก็ V ค่ะเพื่อน โอเค เราก็ไปถัก จนจบแถวแล้วค่อยกลับมาเจอกันจ้า ต่อไปแถวที่6นะคะ เราก็จะ 4X 4F นะคะ 4 Double Crochet นะคะ แล้วก็ V เนาะ เพราะแถวที่แล้วเรา3นะคะ เราไม่นับโซ่2นะ เราก็จิ้มไปที่เดิมค่ะ 1 2นะคะ 3นะคะ 4แบบนี้นะคะ แล้วก็ V ค่ะ ใส่ F 2ตัวในหลักเดียวกันนะคะ โอเค แล้วก็ไปทำแบบนี้ให้รอบเลยนะเพื่อนๆ จนกว่ามาจบแถวนี้นะคะ แถวที่6เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่7นะคะ แถวที่7เราจะไม่ขยายแล้วนะคะ เราจะถัก F นะคะ หลักละ1ตัวไปจนสุดแถวนะคะ นี่ค่ะ เราก็ถักไปเลยนะคะ หลัก F นะคะ ทั้งแถวนะคะ จนกว่าจะครบรอบวงเนาะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ถักจบแถวแล้วนะคะ เราจะมาถักที่ปิดหูแล้วนะคะ ด้านข้างเนาะ เราก็ 1F นะคะ 1F 2F 3F นะคะ 4F นะคะ 5F 6นะคะ 7นะคะ 8 จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ พอได้8ตัวนะคะ เราก็โซ่2ค่ะเพื่อน พลิกชิ้นงานนะคะ เราก็ถักในโซ่ถัดไปเลย แล้วก็ถักมาตรงกลางนะคะ 1 2นะคะ 3 4ตัว แล้วก็รวบอีก1นะคะ ก็คือถักผ่านหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มเข้าไปในหลักแบบนี้นะคะ ดึงไหมยังไม่ต้องรวบนะคะ แล้วก็ผ่านหัวเข็มแล้วก็จิ้มเข้าไปนะคะ ยังไม่รวบนะคะ ดึงไหมนะคะ จิ้มเข้าไปนะคะ ดึงไหมปลด2นะคะ แล้วก็ปลด2ค่ะ ก็คือเป็นการถัก A นะคะเพื่อนๆ เราก็โซ่2นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะ แล้วก็จิ้มเข้าไป1ดึงไหมลอดผ่านยังไม่รวบนะคะ 2นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็รวบค่ะ แล้วก็1 2นะคะ แล้วก็อันนี้ก็รวบนะคะ 1ครั้ง 2ครั้ง แล้วก็3ครั้งแบบนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็รวบเลยค่ะ นี่ ต่อไปก็โซ่2ค่ะ 1 2แบบนี้นะคะ แล้วก็จิ้มในหลักถัดไป อันนี้เราจะรวบทีเดียวนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราทำแบบนี้นะคะ ไปทุกหลักนะคะ แล้วเราจะรวบ1ครั้งนะคะ แบบนี้ จะมี5นะคะ แล้วก็รวบเลยค่ะ โอเค จะได้แบบนี้นะคะ เราก็โซ่1ค่ะ แล้วเราก็เลื่อนห่วงนะคะ ไปทุกช่องนะคะ แบบนี้รวมๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็ถักเลื่อนห่วงลงมาเลย ถักเลื่อนห่วงลงมาได้แบบนี้นะคะ เราก็โซ่1ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอเราโซ่1เสร็จแล้วนะคะ หลักถัดไปเราก็จะถัก single crochet นะคะ หรือลาย X หรือควักธรรมดานะคะ ไปทั้งหมด 22 หลักนะคะ 22 หลักนะคะ เป็นการแบ่งครึ่งพอดีนะคะ ด้านนี้ 22 อันนี้ 22 แล้วก็หูอีก 8 นะคะ โอเค พอถักครบ 22 หลักแล้วกลับมาเจอกันจ้า พอถักควักธรรมดามาได้ 22 หลักนะคะ ต่อไปเราก็ ทำแบบนี้นะคะ เราก็โซ่1นะคะเพื่อนๆ เราก็ double crochet 8 หลักนะคะ 1 นะคะ 2 3 นะคะ 4 5 นะคะ 6 7 แล้วก็ 8 นะคะ แล้วเราจะทำที่ปิดหูแบบด้านนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ โซ่2นะคะ ก็รวบ1ครั้งนะคะ แล้วก็1ค่ะ แล้วก็2แล้วก็รวบ3นะคะ จิ้มนะคะ ดึง แล้วก็โซ่2ค่ะเพื่อน แล้วแถวนี้ก็รวบทั้งหมดเหมือนเดิม รวบนะคะ แล้วก็โซ่1ค่ะ แล้วเราก็รอหอนะคะ เลื่อนห่วงลงมาเหมือนเดิมนะคะ โอเค พอ แล้วเราก็โซ่1ค่ะ เราก็ถัก X นะคะ หรือว่าควักธรรมดานะคะ ไปอีก22หลัก ก็จะชนด้านนี้พอดีนะคะ แล้วก็ตัดไหมนะคะ แล้วกลับมาเจอกันจ้า พอถักมาครบนะคะ เราก็ C นะคะ กับหลักนี้เลยเนาะ แล้วก็โซ่1ค่ะ แล้วก็ตัดไหม เอาไว้เย็บเก็บซ่อนปลายไหมนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวหมวกเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาทำสายรัดคางน้องกันนะคะ เราก็ล็อกนะคะ เหลือปลายไหมไว้นิดนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะเพื่อนเราก็เอามาเลย จุดยอดสูงสุดนะคะ ตรงนี้เนาะ แบบนี้นะคะ เราก็ล็อก เราจะถักไปทั้งหมด 35 โซ่นะคะเพื่อน โดยเอาปลายไหมนะคะ เก็บตามนี้ไปเลยนะคะ 1นะคะ 2 3นะคะ 4 5 6 7 8 9 นะคะ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นะคะ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 2 3 4 5 นะคะ 35 โซ่นะคะ 35 โซ่เสร็จแล้วเราก็จะมาทำ ตุ้มๆนะคะ ขึ้นโซ่4ค่ะ 1 2 3 4 นะคะ ดูไปช้าๆด้วยกันนะคะ พันหัวเข็มนะคะ จิ้มในโซ่ แรกนะคะ ดึงไหมขึ้นมา ปลด2จิ้มนะคะ 1 ครั้ง 2 ครั้งนะคะ 3 ครั้ง 4 ครั้งนะคะ จะมี 5 นะคะ เราจะทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ 5 ครั้งค่ะ ก็จะมี6ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะ เราก็รวบค่ะ รวบ 1 ครั้ง แล้วก็โซ่ 1 ค่ะ พอโซ่ 1 เสร็จนะคะ เราก็โซ่ 3 ค่ะ 1 2 3 เราจะทำแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงในช่องนี้ เริ่มค่ะ 1 2 นะคะ 3 4 นะคะ 5 นะคะ เราก็รวบนะคะ เรายังไม่รวบนะคะ แล้วเราก็จะไปจิ้มกับ ตรงสายตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้ปุ๊บ เราก็โซ่1ค่ะ แล้วก็ตัดไหมยาวนิดนึงนะคะ แล้วเราไว้เย็บ ตุ้มๆเก็บนะคะ แล้วเราก็ซ่อนปลายไหมไว้ในลูกตุ้มนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราก็ตัด ที่เราพันมานะคะ เราก็ตัดชิดสายได้เลยค่ะ โอเค แล้วเราก็ไปทำอีกข้างนึงนะคะ พอทำอีกข้างนึงเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำ กลีบเลี้ยงสตรอเบอรี่นะคะ หรือจุกบนหมวกเนาะ โอเคค่ะ ไปทำกันเลย โอเคค่ะ เรามาถักกลีบเลี้ยงนะคะ ของหมวกใบนี้กันเนาะ หมวกสตรอเบอรี่นะคะ ล็อกไหมค่ะ ขึ้นโซ่นะคะ 4 นะคะ 1 2 3 4 ค่ะ แล้วก็เราก็ double crochet นะคะ หรือ F นะคะ พอ 1 คอนะคะ ลงในโซ่แรกนะคะ อีก 9 ครั้งนะคะ 1 นะคะ 2 3 4 นะคะ 5 5 แล้วนะคะ 6 7 นะคะ 8 9 นะคะ ลองนับนะคะ เราจะรวมกับโซ่แรกให้เป็น 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 9 10 นะคะ เราก็จิ้มนะคะ ในโซ่ที่2นะคะ C นะคะ ในโซ่ที่2เนาะ ดึงไหม แบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อขึ้นกลีบเลี้ยงแล้วนะคะ เราจะขึ้น6โซ่ค่ะ 1 2 3 นะคะ 4 5 6 นะคะ เราจะ X นะคะ หรือควักธรรมดาลงมานะคะ 2 ครั้งเนาะ โซ่ที่2ถัดจากหัวเข็มนะคะ 1 นะคะ 2 เราจะถักทีอีก2ครั้งนะคะ ทีคือพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ จิ้มเข้าไปในโซ่ถัดไปนะคะ แล้วเราก็ดึงลอดผ่านทั้งหมดนะคะ 1ครั้งนะคะ 2ครั้งนะคะ แล้วก็จะถัก F นะคะ หรือ Double Crochet นะคะ โซ่สุดท้ายพอดีนะคะ นี่นะคะ 2 2 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ C นะคะ หรือว่าล้อหอนะคะ เลื่อนห่วงนะคะ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็หลักถัดไป 2 ครั้งแบบนี้ จะได้แบบนี้นะคะ โอเค ทำให้ดูอีกครั้งนะคะ โซ่6ค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ X นะคะ 2 ตัวนะ 1 นะคะ 2 แล้วก็ 2 ทีค่ะ 1 นะคะ 2 แล้วก็ double crochet 1 ครั้งค่ะ นี่ค่ะ 1 ครั้งนะคะ 2 ครั้ง แล้วก็ขึ้นโซ่ 6 แล้วก็ทำแบบเดิมนะคะ เราจะได้ทั้งหมด 5 กลีบเนาะ แล้วกลับมาเจอกันจ้า โอเคค่ะ พอเราทำได้ 5 กลีบแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ที่ยาวๆนะคะ NutCha เพิ่มเป็น 7 โซ่เนาะ เพื่อให้มันแบบยาวไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ C นะคะ เราก็ดึงยาวนิดนึงนะคะ แล้วเราก็พลิกชิ้นงานไปด้านหลังนะคะ แล้วเราก็หาล็อกกับใกล้ๆนะคะ เราก็จะ C นะคะ กับพวกนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ พอเราดึงยาวเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะถักโซ่ 5 ค่ะ 1 2 3 นะคะ 4 5 นะคะ แล้วเราก็ถัก C ถอยหลังนะคะ ทุกหลักเลยค่ะ 1 นะคะ 2 นะคะ 3 4 นะคะเพื่อน แล้วก็ตัดปลายไหมยาวๆนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะไว้เย็บติดกับ ตัวหมวกเนาะ เผื่อไม่พอนะคะ โอเค เราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม ได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็จะเอาขึ้นมา ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็น นี่ค่ะ เพื่อจะเป็นก้านนะคะ หรือจุกสตรอเบอรี่เนาะ จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราก็มัดติดกันไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค แล้วเราก็จะไปเย็บติดกับตัวหมวกได้เลยจ้า โอเคค่ะ พอเราได้ทั้งสองชิ้นส่วนเราก็มาเย็บ ติดนะคะ ประกอบเนาะ แล้วก็ เย็บ เม็ดสตรอเบอรี่นะคะ โอเค แล้วเราค่อยมาดูตอนเสร็จกันอีกทีเนาะ โอเคค่ะ NutCha ก็ ถักจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเย็บเป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ หมวกน้องแมวสตรอเบอรี่นะคะ ณชาก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ จนมาถึงคลิป จนจบคลิปนะคะ ณชาต้องขอความร่วมมือทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ณชาผลิตคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ คลิปใหม่ๆเนาะ เพิ่มเติมเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ